ครับตัวนี้เป็น Xshot ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ vivo นะครับ นี่คือ body ด้านรอบข้างนะครับด้านหน้าจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ
จะตั้งชื่อเล่นตั้งอะไรได้
มีกล้องหน้านะครับที่มีความละเอียดถึง 5 ล้านพิกเซลนะครับและมีแฟลชนะครับเป็นรุ่นเดียวที่มีแฟลชด้านหน้านะครับ
ชื่อเล่นนี่คือมันตั้งยังไงครับ
ชื่อเล่นของเรา
เวลาใช้งานง่ายนะครับ ในหน้าในการถ่ายตอนกลางคืนนะครับส่วนด้านหลังครับเป็น
อ๋อ โอเค เออปึ๊บ
Dual Flash นะครับ Dual Flash นะครับจะเป็นสีขาวกับสีอบอุ่นนะครับ
คลบหมู่
เวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
ว่าตั้งชื่อ
ส่วนตัวของ
นี่เป็นเกมผม
ชิปเสียง
เอกตั้งชื่อเล่นอ่ะ
ตัวนี้นะคะ
ตั้งตรงไหน
ผลิตมาจากบริษัท Cirrus Logic นะคะ เป็นบริษัทมาจากอเมริกา ตัวชิปนี้ราคา 1,000 บาทไอ้1,500 บาทนะคะตัวนี้
เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ
ค่ะ
การใช้งานนะครับตัวนี้เน้นเรื่องของกล้องนะครับสังเกตว่าด้านข้างจะมีปุ่มนะครับที่ใช้ถ่ายรูปนะครับ ขณะที่หน้าจอปิดอยู่นะครับเราสามารถใช้งานได้นะครับโดยการกดปุ่มตัวนี้2ครั้ง
อ่ะคุณเกมลองตั้งชื่อคุณเกม
ก็จะไปเข้าโหมดของกล้อง
เออเพิ่งอ่าน
แล้วถ่ายทีเดียว5ภาพนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลากดค้างไว้
กูดกูดกูด
ก็จะเข้าโหมดของกล้อง
ไหนบอกว่ามันจะไม่
ครับ ส่วนการใช้งานที่เป็นลักษณะเด่นก็จะเป็น
ผูเกมละเบื่อว่ะผูเกมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ผูเกมอย่างเงี้ยเฮียเอกปากเอกกับผูเกมเหรอ
ตัวของ Airwake นะครับ Airwake คือการ เขียนบนอากาศนะครับเพื่อเข้าแอปพลิเคชันนะครับจะมีอยู่3ตัวคือตัว M นะครับตัว S และก็ตัว V นะครับผมจะยกตัวอย่างตัว M นะครับกดด้านข้างที่เป็นปุ่มลดเสียงนะครับค้างไว้ แล้ววาดตัว M ก็จะเข้าไปในโหมดของตัว M นะครับ
ก็กลับไปใหม่
อันนี้เป็นตัว V นะครับ ตัว V เขาจะตั้งเป็นตัวของแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าจะปิดนะครับขณะที่หน้าจอปิดอยู่ก็ใช้มือนะครับวาดที่หน้าจอเป็นตัว M นะครับมันก็จะปิดเพลงครับส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับการใช้งานเวลาจะถ่ายภาพนอกจากเป็นปุ่มด้านข้างนะครับสามารถใช้นิ้วลากลง เพื่อเข้าแอปพลิเคชันของกล้องถ่ายรูปได้เลยครับ ส่วนถ้าเกิด จะใช้ตัวE ก็จะเข้าตัวของอินเทอร์เน็ตนะครับ นอกนั้นก็ยังจะมีตัว C ครับ
คือมีที่ว่า
ที่เป็นตัวของคอ
ผู้จะพูดแล้วก็ข้อมูลไม่เกี่ยว ความสะดวกสถานที่ ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะมีลักษณะเด่นก็คือจะมีการใช้งานมือเดียวครับ
ก็เลยเหลือ
อืม
อืม
นะครับการใช้งานมือเดียว
อันนี้แต่อักษรปิดการเลื่อน
ก็จะมีจอ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะขยายก็ได้นะครับเวลาใช้งาน
เรือนบีออน ภาพตัวปิดการเลื่อนปลดล็อกปิดการเลื่อน
สามารถปิดได้ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวของ iTunes นะครับ
อ๋อเลื่อนตัวเรือนเลื่อนเมนู
สามารถโหลดฟรีได้
รูปเพื่อนไดนามิก
ทั้งหมด
ยิ้ม
มีการอัปเดตของเขาเรื่อยๆนะครับส่วนภายในเครื่องที่เป็นตัวเด่นก็คือตัว
ไม่ใช่นะ
Funtouch OS
ไม่
ตัวนี้เราจะยกตัวอย่างโทรศัพท์คือบ้านของเรานะครับแต่ละห้องเนี่ย
ตั้งค่า
ก็จะมีของที่ต่างกันไปนะครับของแต่ละห้องเนี่ยจะจัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ดูจริงจังนะเนี่ย
ห้องแรกที่เห็นของทุกอย่างสามารถกดไปที่แอปพลิเคชันได้ครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Android นะครับ
นี่ทีนี้
ก็จะมีอยู่หลายห้องนะครับ
รูปสไตล์ รูปเครื่อง
แล้วกลับไปตัวใช้ตัวเดิม
ไม่ใช่ กดผิด
ส่วนการเล่นเน็ต
การเลื่อน
ก็เสถียรเพราะตัวนี้ใช้ Snapdragon
ค่ะ ตัวนี้ CPU เป็น Snapdragon 801 นะคะ
ไม่ใช่มันเขียนให้ตรงนี้
Quad Core 2.26 ค่ะ
ขีดข้างล่าง
ตัวนี้ RAM 2 กิกนะคะ ROM 16 กิก สามารถเพิ่มแรมนอกได้อีกค่ะ
และที่สำคัญนะครับการถ่ายวิดีโอนะครับจะเหนือกว่าตัวอื่นก็คือตัวนี้จะเป็น Ultra HD นะครับเหนือกว่า HD นะครับหน้าจอจะแสดงผล HD นะครับแต่เวลาที่ใช้งานกับทีวีนะครับก็จะแสดงผลเป็น
ซื้ออันนี้วาดรูป
4K ครับ
เนี่ยแดด
เป็นหน้าจอ 4K
ดำคืออะไร อันนี้เข้า